สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม Wolfkung TH กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องหมู่บ้าน NPC ตรงนั้นครับ ก็วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู แต่เน้นว่า ผมเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง มันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติของ Minecraft เพราะว่าถ้าท่านสังเกตดีๆ มันต่างกันโดยอย่างสิ้นเชิงครับ ฟาร์มก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้วย เนี่ยครับ เนี่ย ก็วันนี้ เรามาดูกันว่าตัวนี้มันให้เราแลกอะไรได้บ้างนะครับ เข้าไป กระดาษ 25 อันกับเอมเมอรัลด์ 1 อัน โอ้โห อย่างน่าเลือดเลยครับ ดูดิ แล้วนี่เอมเมอรัลด์ 14 อันกับหนังสือ 1 อันได้ อันเบรกกิ้ง 3 โอ้ ตาย สักรอบหนึ่ง เฮ้ย ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอ้ย ไม่ใช่ อย่าลืมชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ